คลิปนี้เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานของข้าพเจ้า อาจจะมีการมโนขึ้นมาหรือผิดพลาดหรือมั่วซั่วบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากมีผู้รู้หรือคำตอบที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ เครื่องยนต์ GDI นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่จะเลือกซื้อรถรุ่นใหม่นะครับ หรือในเบอร์ชัวร์ที่เห็นประกาศนะครับ ว่ารถรุ่นนี้ใช้ระบบ GDI GDI คืออะไรนะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ GDI นะครับ ย่อมาจาก Gasoline Direct Injector คำนี้คุ้นๆไหม เราเปลี่ยนตัวอักษรนิดหน่อยสิ DDI นะครับ เคยเห็นรถกระบะกันไหมเอ่ย ใช่แล้วครับ ระบบเดียวกันนั่นแหละครับ ก็คือระบบ Direct Injector นะครับ Direct Injector ก็คือหัวฉีด ถ้าแปลตรงตัวเนี่ย หัวฉีดยิงตรงนะครับ ยิงตรงสู่ห้องเผาไหม้นั่นแหละ Direct นะครับ แปลว่าตรงนะครับ หรือ Indirect แปลว่าทางอ้อม อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ มันถูกหรือเปล่าที่ผมว่าไปเนี่ย ก็ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษลองคอมเมนต์ดูหน่อยนะครับ โอเค พื้นฐานเนี่ย มันมาจากรถดีเซลนะ รถดีเซลเนี่ยใช้ระบบนี้กันมานานแล้วนะครับ ก็คือระบบ Diesel Direct Injector หรือ Direct Diesel Injector เนี่ย ไม่รู้อันไหนขึ้นก่อนนะ แต่มันเป็นตัว D 2 ตัวเหมือนกัน ระบบนี้เนี่ยอยู่ในเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ซึ่งดีเซลเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ระบบนี้เนี่ยฝังหัวฉีดไว้ที่ท่อ ID เนี่ยมันจะจุดระเบิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าดีเซลต้องฉีดน้ำมันเข้าไปตรงหัวลูกสูบนะครับ ในตอนที่ลูกสูบอัดขึ้นบนสุดนะครับ ก็คือกำลังอัดอากาศพร้อมที่จะระเบิดนะครับ จากนั้นก็จะฉีดน้ำมันลงไปที่หัวลูกสูบเพื่อให้เชื้อเพลิงระเบิดเป็นกำลังนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราฝังหัวฉีดไว้ข้างนอกเนี่ย เหมือนกับรถเบนซินเนี่ย มันจะจุดระเบิดไม่ได้ เพราะว่า
อะไรวะ ก็เพราะว่าไม่เคยเห็นนั่นแหละครับ ผมไม่เคยเห็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ฝังหัวฉีดไว้ข้างนอกนะครับ ก็อาจจะมีนะ แต่ผมไม่เคยเห็นจริงๆ มีอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับ แต่เครื่องยนต์ดีเซลก็มีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ฝังหัวฉีดตรงหัวลูกสูบนะครับ ก็คือห้องเผาไหม้แยกนะครับ อันนี้ก็คุ้นๆในวิชาตำราเรียนของเครื่องยนต์นะครับ ห้องเผาไหม้แยกในเครื่อง 2L ก็น่าจะมีนะผมว่า เพื่ออะไรนะครับ ก็ต้องเผาไหม้แยกก็ต้องมีหัวเผานะครับ หัวเผาก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับหัวเทียนก็คือทำให้ห้องเผาไหม้ตรงส่วนแยกเนี่ยร้อน เพื่อให้เชื้อเพลิงระเบิดส่งไปยังห้องเผาไหม้หลักประมาณนี้นะ
เครื่องยนต์ Common Rail เนี่ยก็มีต้นแบบมาจากเครื่องยนต์ EFI นะครับ ก็คือเครื่องยนต์เบนซินในยุคแรกๆนั่นแหละ โอเค เรากลับมาที่เครื่อง GDI กันนะครับ GDI ก็มีการทำงานที่คล้ายกับเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะครับ ก็คือหัวฉีดจะฝังอยู่ที่หัวลูกสูบนะครับ และที่ฝังมาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวเทียนนะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีหัวเทียนช่วยการจุดระเบิดนะครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน มันดีกว่าเครื่องยนต์หัวฉีดธรรมดาทั่วไปยังไงนะครับ ข้อดีข้อแรกที่ผมไปอ่านเจอมาในเว็บต่างๆเนี่ย ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ประหยัดขึ้นได้ยังไงนะครับ ทั้งๆที่เครื่องก็เท่ากันนะครับ สมมุติยกตัวอย่างเครื่องตัวหนึ่ง 1.5 เป็นหัวฉีดธรรมดานะครับ กับเครื่องอีกตัวหนึ่งเป็น 1.5 แต่เป็น Direct นะครับ เครื่องยนต์ Direct เนี่ยจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับ เพราะเชื้อเพลิงเนี่ยโดนฉีดตรงๆเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับทำให้ไม่มีการกระจายออกหรือย้อนกลับไปนะครับ ก็เลยทำให้เชื้อเพลิงที่ฉีดเข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยได้ใช้งานหมดนะครับ ไม่ได้ฟุ้งไปไหนนะครับ แต่เครื่องยนต์หัวฉีดที่ฝังหัวฉีดที่ท่อ ID เนี่ยมันก็จะมีบางส่วนบ้างนะที่มันจะย้อนกลับไปหรือมันจะฉีดไม่เข้าหรือไปเกาะอยู่ตามท่อ ID นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันที่เราต้องสูญเสียไปในส่วนนั้นนะครับ มันก็มีการสิ้นเปลืองที่เยอะขึ้นอยู่แล้วนะครับ ข้อต่อไปเลยนะครับก็ที่หลายคนพูดมาเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือรถมันแรงขึ้นนะครับ มันแรงขึ้นได้ยังไงนะครับ ทั้งที่เครื่องมันเท่ากันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า direct injector เนี่ยฉีดน้ำมันลงไปที่หัวลูกสูบโดยตรงทำให้การน็อกของเครื่องยนต์เนี่ยลดลงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจในข้อมูลนะ แต่ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่านะไอ้ direct injector เนี่ยน่าจะช่วยลดเรื่องของการน็อกเครื่องยนต์ได้นะครับ เพราะไอ้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยโดนฉีดเข้าไปโดยตรงที่ห้องเผาไหม้นะครับ เราสามารถควบคุมได้ว่าจะให้เชื้อเพลิงเนี่ยฉีดจังหวะไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นในหัวฉีดธรรมดาเนี่ยน้ำมันจะฉีดได้เฉพาะช่วงที่วาล์ว ID เปิดเท่านั้นนะครับ ก็คือลูกสูบเนี่ยอยู่ในศูนย์ตายล่าง วาล์ว ID ก็จะเปิดเพื่อให้อากาศไหลเข้ามาอยู่แล้ว จากนั้นก็ฉีดเชื้อเพลิงผสมลงไป พอวาล์ว ID ปิดก็จะทำการ compression นะครับ หรือกำลังอัดนะครับ เมื่ออัดแล้วนะครับ จังหวะที่เราใช้เชื้อเพลิงที่มีออกเทนที่ต่ำเนี่ย การอัดที่เยอะหรือกำลังอัดที่สูงเนี่ยจะทำให้น้ำมันตัวนั้นเนี่ยระเบิดก่อนที่หัวเทียนจะจุดนะครับ ลูกสูบยังไม่ทันได้ขึ้นไปอัดเลยนะครับ แต่เชื้อเพลิงระเบิดซะก่อน อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์ระเบิดถอยหลังนะครับ หรือไฟย้อนออกกองอากาศนะครับ ผมว่า direct injector ของเบนซินเนี่ยน่าจะช่วยลดในส่วนนี้ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะ พอเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าไอ้กำลังอัดเนี่ยในเครื่องยนต์ GDI เนี่ยเมื่อมันไม่มีการน็อกหรือการน็อกที่น้อยลงนะครับ ก็จะทำให้เราใช้กำลังอัดที่สูงขึ้นได้นะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีกำลังอัดที่เยอะขึ้น ก็ตามตัวนะครับ เครื่องก็จะมีกำลังที่เยอะขึ้นแรงที่เยอะขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นทฤษฎีนะผมว่าอันนี้ผมไม่ขอฟันธงนะ บอกอีกครั้งว่ามันเป็นแค่สมมติฐานของผมเอง รอผู้รู้หรือผู้ที่มีความรู้จริงๆมาตอบนะครับ อันนี้ผมไม่ขอฟันธง เมื่อเครื่องประหยัดน้ำมันขึ้น ก็หมายความว่าไอเสียที่ปล่อยออกไปก็จะน้อยลงนะครับทำให้เครื่องยนต์ GDI เนี่ยมีการผลิตไอเสียที่น้อยนะครับกว่าเครื่องยนต์หัวฉีดธรรมดา นั่นก็เลยทำให้เครื่องยนต์ GDI นะครับ เริ่มที่จะมาเป็นนวัตกรรมในยุคใหม่ หรือเริ่มจะเอามาใช้ในรถซะส่วนใหญ่นะครับ รถญี่ปุ่นหลายรุ่นแล้วนะครับที่เริ่มจะใช้ระบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ไอเสียน้อยลงนะครับกำลังก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ไอของพวกนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์กันแล้ว มันอยู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าหรือยานพาหนะที่ใช้ไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยอาจจะตายจากพวกเรากันไปหมดนะครับ GDI นี้ก็อาจจะเป็นแค่นวัตกรรมของเครื่องยนต์ในยุคสุดท้ายนี้ก็ได้ โอเค เรามาดูข้อเสียของเครื่องยนต์ GDI กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่เราเห็นกันมีคนบ่นกันมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือเขม่าเกาะที่วาล์ว ID นะครับ เกาะได้อย่างไรนะครับ วาล์ว ID เนี่ย ซึ่งใน EFI เนี่ย วาล์ว ID เนี่ยจะโดนน้ำมันฉีดชะล้างอยู่ตลอดเวลา ก็คือหัวฉีดเนี่ยฝังอยู่ที่ท่อ ID น้ำมันก็จะฉีดผ่านวาล์ว ID ตัวนี้นี่แหละทำให้น้ำมันเนี่ยชะล้างวาล์ว ID อยู่ตลอดเวลานะครับ เขม่าจึงไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ในเครื่องยนต์ GDI เนี่ยหัวฉีดจะฝังอยู่ที่หัวลูกสูบเลย ไม่ได้ผ่านท่อ ID แต่อย่างใดทำให้อากาศที่เราดูดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นบ้างนะครับ ก็ไปเกาะตามวาล์วตามท่อทางเดินพวกนี้นี่แหละ ก็จะทำให้อากาศไหลไม่สะดวกแล้วทำให้วาล์วปิดไม่สนิทได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขม่าพวกนี้ถ้ามันเป็นอะไรที่หนาจริงๆเนี่ยก็จะทำให้วาล์วปิดไม่สนิทได้ แล้วก็กำลังหรือ compression กำลังอัดก็จะลดลงนั่นเองนะครับทำให้เครื่องแรงตกนะครับ โอเค เรามาดูข้อเสียข้อต่อไปกันนะที่ผมเห็น อันนี้ไม่ได้ค่อยได้เจอกันบ่อยนะ แต่เจอในรถที่ modify มากๆเลยที่ปรับแต่งกำลังอัดแล้วก็โมกันเทอร์โบกันระยำกันเลยนะครับ ก็คือหัวฉีดกระเด็นนะครับ เป็นไปได้ยังไงนะครับ เครื่องยนต์ที่ modify เนี่ยกำลังอัดมันต้องเยอะอยู่แล้ว บวกกับ boost ของเทอร์โบที่มาเนี่ยมันก็เยอะนะครับ 30-40 psi เนี่ยทำให้หัวฉีดเนี่ยทนแรงอัดไม่ไหวนะครับ หัวฉีดยอมบินออกมาก่อนนะครับ นี่แหละก็เป็นข้อเสียอีกหนึ่งอย่างของเครื่องยนต์ GDI นะครับ มีวิธีแก้ไหม ผมว่าน่าจะมีวิธีแก้ก็ทำหัวฉีดให้มันโหดขึ้น แน่นขึ้น ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นวิธีแก้ได้นะครับ อาจจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปนะครับ รถยนต์รุ่นเก่าล่ะ จะได้ใช้ระบบนี้ไหม มันก็พอจะมีทางนะ ผมว่าถ้ามีคนหรือช่างในประเทศไทยที่เก่งพอนะครับ ที่จะสร้างฝาสูบ GDI ให้กับเครื่องยนต์ตามบล็อกนั้นๆนะครับทำทุกยี่ห้อหรือทำทุกเครื่อง แต่ยังไม่เคยเห็นใครทำในประเทศไทยนะครับ โอเค เรามาพูดถึงการบำรุงรักษากันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ GDI เนี่ยมีการบำรุงรักษาที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะครับ แต่หัวฉีดของ GDI เนี่ยฝังอยู่ในห้องเผาไหม้ใช่ไหม ก็มีความร้อนของห้องเผาไหม้โดนหัวฉีดโดยตรง ก็อาจจะทำให้หัวฉีดเนี่ยมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับ ก็อันนี้ยังไม่ชัดเจนแต่อย่างใดนะครับ ข้อมูลส่วนนี้นะครับ ไม่ขอฟันธงแล้วกันนะ รอผู้ที่รู้จริงๆมาตอบดีกว่านะครับ การเปลี่ยนหัวฉีดของเครื่องยนต์ GDI เนี่ยราคาก็ต้องโหด ราคาต้องโหดแน่ๆนะครับ ต้องทำใจไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ในยุคนี้เนี่ยรถก็เริ่มจะเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้กันมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไอเสียเนี่ยปล่อยน้อยลงและเครื่องเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ มันมีแต่ข้อดีตรงนี้นะครับทำให้มลภาวะเนี่ยลดน้อยลง แต่ยุคสมัยนี้เนี่ยรถไฟฟ้าอาจจะแซงหน้านะครับ ผมว่า GDI เนี่ยอาจจะเป็นแค่นวัตกรรมสุดท้ายของเครื่องยนต์ที่ทันสมัยที่สุดนะครับสำหรับต้นทุนการผลิตในการสร้างเครื่องยนต์ GDI เนี่ยก็อาจจะสูงกว่าเครื่องยนต์หัวฉีดทั่วไปนะครับ ก็ต้องทำใจในเรื่องของราคารถที่จะสูงขึ้นตามนะครับ คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คอมเมนต์นะครับ ผู้ใดที่มีความรู้จริง ๆ หรือมีข้อมูลจริง ๆ นะครับ มีความรู้จริง ๆ ก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับความรู้ที่ถูกต้องนะครับ โอเค bye bye คลิปนี้จบก่อน